เธอว่าเรียนอินเตอร์ในไทยหรือไปต่อนอกดีล่ะ หน้าตาอย่างฉันจะมีสิทธิ์ได้ทุนดีๆ เรียนฟรีกับเขาบ้างไหม แล้วเธอว่าฉันจะรู้อนาคตก่อนอย่างที่เขามีแบบนั้นบ้างไหม
ได้ดี มีอนาคตล่วงหน้าได้หมด แค่มางาน SEA Sport Education and Art Future Expo มหกรรมสู่อนาคตทางการศึกษา กีฬาและศิลปะแบบครบวงจร งานเดียวที่รวบรวมการศึกษาต่อในสถาบันระดับอุดมศึกษา ให้คุณรู้อนาคตก่อนใคร SEA Sport Education and Art Future Expo ห้าถึงหก เมษายนนี้ที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า